เราเหมือนเกิดใหม่อ่ะเหมือนเกิดใหม่ ตอนมาพบคุณหมอต้นอ่ะคุณหมอต้นอธิบายให้ฟังว่าเคสพี่เนี่ยเป็นเคสยากทำจมูกใหม่แบบ open ซี่โครงของตัวเองพี่เคยทำเพราะจมูกมันทะลุนะหมอต้นก็แนะนำดีทำอย่างนี้อย่างนี้ต้องผ่า ตัดซี่โครงของตัวเองอีกรอบนึงอะไรประมาณพี่บอกโอ้เที่ยวนี้พี่นึกในใจครั้งนี้นะคะ ก็อยากจบกับคุณหมอต้นนะคะ พี่เคยทำหน้าอกมาแล้ว4 รอบพี่ไปสักคิ้วมาแล้วทีนี้คิ้วมีปัญหามันไม่สวยไม่เท่ากันอะไรประมาณนี้ทำ Endotine ส่องกล้อง ยกคิ้วตัดถุงใต้ตาเพราะว่าพี่เคยไปฉีดฟิลเลอร์มาปัจจุบันนี้มีความรู้สึกพี่พอใจนะสวยดูดีขึ้นไม่เหมือนแต่ก่อนอายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะไม่อยากบอกแล้วตอนนี้เนี่ย happy มากก็อย่าไปคิดเลยอายุเป็นเพียงตัวเลข